คุณผู้ชมเรื่องของการขับรถเนี่ยเราก็ย้ำอยู่เสมอว่าจะต้องระมัดระวังนะครับแต่ถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยแสดงความรับผิดชอบด้วย
อืมค่ะ
อย่างการไปเฉี่ยวชนเด็กครั้งนี้คุณผู้ชมครับกระบะฟาดเด็กเนี่ยล้มกลิ้งกลางถนนเลยปรากฏไม่ลงมาดูนะครับขับรถหนีจนทำให้ชาวบ้านเนี่ยที่เขาเห็นเหตุการณ์ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามแล้วก็ถ่ายคลิปเก็บไว้ไล่ล่ากันอยู่2 กิโลเมตรครับ
เฮ้ยไม่จอดดูเด็กหน่อยอ่ะ โอ้ยชนแล้วหนีด้วยพี่ดูด้วยไม่ยอมจอดด้วยดูดิ เดี๋ยวอัดคลิปไว้แล้วก็บันทึกหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมีกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็ผมได้บันทึกวิดีโอไว้แล้วนะครับดูกระจกด้านซ้ายนะครับเฉี่ยวชนเด็กบริเวณริมทางเท้านะครับ พหลโยธิน 54/1
อืม
พี่แกก็พากนะ
ค่ะ
เพื่อเป็นหลักฐานให้แม่เด็กเอาไปใช้แจ้งความไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ตามยังไงเนี่ยอันหนึ่งตะโกนแบบนี้ไม่ได้ยินหรอก
เออ อาใช่
นะไม่ได้ยินแน่ๆสองก็คือน่าจะตามไม่ทันแต่อย่างน้อยมีหลักฐานว่าป้ายทะเบียนเป็นแบบนี้รถคันนี้สีแบบนี้จะได้ใช้เป็นให้ตำรวจเนี่ยใช้เป็นข้อมูลในการตามตัวคนขับกระบะได้นะครับเพราะอะไรที่ต้องมาไล่ตามกระบะสีขาวคันนี้เนื่องจากว่าไปชนเด็กในซอยคุณผู้ชมอยู่ในซอยพหลโยธิน
ค่ะ
54/1 ในเขตสายไหมเนี่ยแหละครับแล้วเด็กที่โดนเฉี่ยวล้มเนี่ยน้องอายุ 12 ปีแล้วน้องก็บาดเจ็บนะครับคือกระบะด้วยความที่ไม่รับผิดชอบเนี่ยชนแล้วหนีก็เลยต้องทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามทีนี้พอมันมีคลิปนี้เนี่ยทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของคลิปชื่อว่านายวิชัยห่วงทองสุดยอดเลยพี่คนนี้แกบอกว่าตอนนั้นน่ะกำลังไปตลาดพอดีเลยแล้วมันเห็นคาตาไงว่า
อืม
คนเขาก็ตะโกนบอกว่าพอแล้วเรามีคลิป
กระบะ ขับเฉี่ยวเด็กที่อยู่ตรงข้างทาง
โอเคผมก็ฉุกคิดในใจเรามีคลิปเดี๋ยว
ค่ะ
แล้วกระจกของกระบะด้วยความแรงเนาะ
ไปให้ญาติเขาดีกว่า กลับมาผม
อืม
ฟาดเด็ก
ก็เลยโทรแจ้ง
เด็กเนี่ยล้มลงไปเลยแล้วหัวฟาดพื้นคุณผู้ชม
อปพล แล้วก็ส่งไปให้เพจสายไหมต้องรอด
กระบะก็ไม่จอดเลยนะครับ
เรื่องกรณีที่น้องแล้วก็ส่งรถ
ไม่จอดนี่ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะมาบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดเหตุ
กู้ภัยมาให้ไปโรงพยาบาลแล้วก็ติดต่อทางแม่เขาให้
เฉี่ยวเด็กหรือยังไงกันแน่นะแต่ไม่จอดนะครับ
อืม ค่ะ
ผมก็ช่วยได้ประมาณนั้นผมก็กลับมาดูแล้วมันมีรถกระบะอยู่คันนึงที่เขาบอกเขาสวนมา
คุณผู้ชม ก็เลยทำให้นี่พี่คนนี้นะพี่วิชัยกับวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาเห็นเนี่ยก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามกระบะไปประมาณ2
เขาเห็น
กิโลเมตรตะโกนก็แล้วบีบแตรก็แล้วอะไรก็ทำหมดแล้วคุณผู้ชมกระบะก็ไม่ยอมหยุดไม่ยอมจอดนะครับ
หลายๆคนเขาก็ตะโกนบอกว่าพอแล้วเรามีคลิป
สุดท้ายเอาวะอย่างน้อยนะมีมือถือ เอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปป้ายทะเบียนเก็บไว้เป็นหลักฐาน
โอเคผมก็ฉุกคิดในใจเรามีคลิปเดี๋ยวเอาไปให้ญาติเขาดีกว่า
และก็เอาคลิปนี้มาให้แม่เด็กเพื่อเอาไปแจ้งความกับตำรวจครับ
พอกลับมาผมก็เลยโทรแจ้ง อปพล แล้วก็ ใช่ตามหลักแล้วต้อง
เขาทำบ่อย
คือต้องมีความรับผิดชอบคือถ้าชนเขาหรือเฉี่ยวเขาเนี่ยอย่างน้อยมันต้องเอ้ยจอดมันจะถามก่อนว่าเป็นอะไรไหมถ้าเป็นเขาโดนชนเขาก็คงจะต้องแบบอ้าวเอ้ยเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะเอาเป็นใจเขาใจเราดีกว่า
ไม่ยอม ก็ไม่ยอม
ถ้าเป็นลูกหลานเขาเนี่ยเขาก็ไม่ยอม
เราเห็นทะเบียนชัดใช่ไหมพี่
ชัดหมดเลยครับเห็นชัดเลย
นะถ้าชนเราก็ไม่ควรหนีทีนี้ด้านแม่ของเด็กบ้างก็คือได้รับคลิปดูคลิปแล้วเรียบร้อยรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกแม่เองเนี่ยบอกแบบนี้ว่าหลังเกิดเหตุอย่างแรกเลยคือพาลูกไปหาหมอก่อนนะคะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะกระทบกระเทือนอะไรไหมเนี่ยคุณแม่ชี้ให้ดูบริเวณหัวของน้องตรงนี้แหละค่ะที่มันเป็นแผลคุณหมอเองเนี่ยได้แนะนำในเบื้องต้นก็คือเอาผ้าชุบน้ำเย็นแล้วประคบบริเวณศีรษะบริเวณท้ายทอยจุดที่น้องปวดไปก่อนหลังจากนั้นเนี่ยนัดดูอาการอีกทีก็คือวันที่ 11 ตุลาคมนะคะคุณแม่เองไม่สบายใจฝากถึงคนขับกระบะที่ก่อเหตุเลย ถ้าดูข่าวช่องวันอยู่รีบเลยนะติดต่อเข้ามารับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็อาการบาดเจ็บของลูกสาวด้วยค่ะ
ทุกอย่างเขาต้องรับผิดชอบหมด เพราะเขาทำได้เขาก็ต้องรับผิดชอบได้ของพวกนี้เราให้อภัยกันได้แต่ถามว่าณเวลานั้นน่ะคุณแค่ยื่น ลงจากรถมาแล้วยื่นปากเอ่ยปากมาว่าน้องพี่พาไปส่งโรงพยาบาลถ้ามันไม่เป็นหนัก เราก็เคลียร์กันได้มัน
เอาจริงๆถ้าไม่หนีเนี่ยก็พร้อมจะให้อภัยไงมันอยู่ที่การแสดงความรับผิดชอบนะคะ
ใช่ อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณแม่เนี่ยลงบันทึกประจำวันที่สน.สายไหมเรียบร้อยแล้วแหละและแน่นอนคลิปหลักฐานนี้ขอบคุณพลเมืองดีจริงๆเพราะเป็นประโยชน์พอได้เลขทะเบียนเดี๋ยวไปสืบดูใครเป็นเจ้าของรถเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็รับผิดชอบค่าเสียหายด้วยนะคะ
ครับ